กิจกรรมสร้างสรรค์แสนสนุก
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆ ก็มาพบกับคุณครูแพรนะคะ ในกิจกรรมสร้างสรรค์
หุ่นมือจากถุงกระดาษ
ใบงานที่คุณครูเตรียมให้นะคะ คุณครูแพรจะเตรียมไว้ทั้งหมด 4 แบบค่ะ มีแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ เด็กๆ ได้แบบไหนไปคะ ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าน่ารักทุกๆแบบเลย งั้นเรามาดูอุปกรณ์กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง มีใบงานที่คุณครูแพรเตรียมให้ คุณครูแพรได้รูปไก่นะคะ มีซองกระดาษ แบบนี้คุณครูก็เตรียมให้แล้ว เด็กๆหยิบมาได้เลยนะคะ กรรไกร กาว อุปกรณ์มีแค่นี้เองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เด็กๆ ตัดตามรอยปะนะคะ ที่คุณครูทำไว้ให้ ค่อยๆตัดทีละชิ้นนะคะ แล้วก็ระวังมือของเด็กๆด้วย เด็กๆใช้กรรไกรเล็กๆแบบนี้นะคะ เริ่มตัดกันได้เลยค่ะ เด็กค่อยๆตัดนะคะ ตัดให้ตรงกับรอยปะนะคะ ระวังมือของเด็กๆด้วยนะคุณครูแพรได้โบแล้ว1อันนะคะเด็กๆ ต่อไปคุณครูจะตัดอะไรดีนะ ตัดปากล่างของคุณไก่ดีกว่า เด็กๆอาจจะตัดให้ขาดออกจากกันก่อนก็ได้นะคะ เด็กๆจะได้ตัดได้ง่ายขึ้นนะคะ แบบนี้เลย ได้ปากส่วนล่างมาแล้วค่ะ เด็กๆระวังอย่าให้ชิ้นส่วนปลิวนะคะ เดี๋ยวหุ่นมือของเด็กๆจะออกมาไม่สมบูรณ์ และตัดหัวคุณไก่ค่ะได้หัวไก่ออกมาแล้วค่ะเด็กๆ จากนั้นค่ะ เท้าของไก่ ค่อยๆตัดนะคะ เรียบร้อยแล้ว คุณครูแพรได้ชิ้นส่วนของคุณไก่ครบแล้วนะคะเด็กๆ ดูสิคะว่ามีอะไรบ้าง มีส่วนหัวค่ะ มีปีกทั้งสองข้าง นะคะ เด็กๆลองเอามาเรียงกันก่อนนะคะ มีโบด้วย มีเท้าของคุณไก่นะคะ แล้วก็มีปากที่เป็นปากส่วนล่าง เศษขยะเด็กๆก็นำไปทิ้งถังขยะให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาประกอบกันนะคะ โดยเด็กๆนำซองกระดาษแบบนี้นะคะ เด็กๆหงายด้านที่มีสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ขึ้นมานะคะ เราจะติดหัวไก่ตรงที่เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ เด็กๆทากาว ทากาวให้ทั่วๆนะคะ เด็กๆใช้กาวลาเท็กซ์ เด็กๆอย่า จุ่มกาวจนเยิ้มเกินไปนะคะ ปาดกาวให้เรียบร้อยด้วย งานของเด็กๆจะได้ออกมาสวยงามนะคะ จากนั้นเด็กๆก็ติดลงไปเลยค่ะ ติดให้บริเวณปากล่างนะคะ เลยลงมานิดหน่อย จากนั้นเด็กๆก็กดนะคะ ให้แนบเลย แล้วก็นับ 1 2 3 4 5 ตอนนี้ก็ติดสนิทเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ จากนั้นคุณครูแพรจะตกแต่งด้วยโบนะคะ เด็กก็ทากาวที่ด้านหลังโบเลย แล้วก็ติดลงไปแบบนี้ คุณไก่น่ารักมากๆเลยค่ะ พอติดโบแล้ว จากนั้นนะคะ ปากล่างของคุณไก่ค่ะ เด็กๆนำปากล่างมานะคะ ให้เด็กๆกะระยะนะคะ ให้ ปากล่างเลยลงมาสักเล็กน้อยนะคะ หรือ เด็กๆดูนะ ให้แปะด้านล่างตรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แปะที่ซองกระดาษด้านล่างแบบนี้ค่ะ ทากาวเลยค่ะ แล้วก็ติดลงไป เอารูปแล้วก็นับ1ถึง5เหมือนเดิมค่ะ 1 2 3 4 5 โอเคค่ะ จากนั้นค่ะ คุณครูแพรจะติดปีก ระวังอย่าติดผิดนะคะเด็กๆ ติดเลยค่ะ ทากาวไม่ต้องเต็มปีกนะคะเด็กๆ เพราะว่าเราจะติดแค่ครึ่งเดียว แล้วติดอีกข้างหนึ่งเลย จากนั้นเราก็จะมาติดเท้าของคุณไก่ค่ะ ติดตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆเปิดซองกระดาษขึ้นแล้วซ่อนเท้าลงไปไว้ข้างล่าง เห็นไหมคะ คุณครูแพรติดตรงนี้นะ ตรงนี้ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คุณครูแพรก็ได้หุ่นมือคุณไก่ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเด็กๆเก็บอุปกรณ์ด้วยนะคะ ส่วนเด็กคนอื่นถ้าได้หุ่นมือตัวอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละตัวทำแบบไหนบ้างนะคะ คุณครูแพรจะมีแบบให้ดูนะคะ ตัวที่1คุณไก่ใช่ไหมคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ตัวที่2คุณเต่า หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ตัวที่3คุณหนู หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ คุณสิงโตหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ ครบแล้วค่ะ มีทั้งหมด4ตัว 4แบบเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หุ่นมือของเด็กๆ เสร็จแล้วหรือยังคะ หน้าตาออกมาน่ารักเหมือนคุณครูแพรหรือเปล่า ถ้าทำเสร็จแล้วเด็กๆก็สามารถที่จะเอามาเล่นได้นะคะ เอามาเล่านิทานกับคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วย ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายภาพตอนที่เด็กๆทำกิจกรรม ส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ ส่งมาที่ไลน์กลุ่มของเราได้เลยค่ะ แล้วถ้าเด็กคนไหนเอาไปเล่านิทานกับคุณพ่อคุณแม่ อย่าลืมถ่ายวิดีโอน่ารักน่ารักส่งมาอวดเพื่อนๆในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแพรต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย